เรื่อง ดาวคนไถกับเจ้าหญิงทอผ้า ดาวคนไถกับเจ้าหญิงทอผ้า ณ ดินแดนอันไกลโพ้นที่ซึ่งทุ่งนาเขียวขจีทอดยาวสุดลูกหูลูกตา และพระราชวังสูงตระหง่านตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหลัง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อ ไถ เขาเป็นชาวนาผู้ขยันขันแข็งทำงานหนักทุกวันในท้องทุ่งภายใต้แสงแดดแผดเผาและสายฝนโปรยปราย ไถมีความสุขกับการทำนาเขาเชื่อว่าการปลูกข้าวคือการให้ชีวิต และการเก็บเกี่ยวคือการแบ่งปันความสุข ในยามค่ำคืนเมื่อไถเงยหน้ามองท้องฟ้าเขาจะเห็นดวงดาวนับล้านดวงส่องแสงระยิบระยับราวกับอัญมณี ไถหลงไหลในความงามของดวงดาวเขาเฝ้ามองพวกมันทุกคืนและจินตนาการว่าดวงดาวเหล่านั้นคือเพื่อนของเขา ในพระราชวังอันหรูหรามีเจ้าหญิงองค์หนึ่งชื่อ ทอ เธอเป็นหญิงสาวผู้มีจิตใจงดงามและมีฝีมือในการทอผ้าเป็นเลิศ ทอใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องทอผ้าของเธอ สร้างสรรค์ผืนผ้าที่สวยงามด้วยลวดลายที่วิจิตรบรรจง ทอมีความสุขกับการทอผ้า เธอเชื่อว่าการทอผ้าคือการสร้างสรรค์ความงาม และการสวมใส่ผ้าที่สวยงามคือการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจ ในยามค่ำคืนเมื่อเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอจะเห็นดวงดาวนับล้านดวงส่องแสงระยิบระยับ ทอหลงไหลในความงามของดวงดาวเธอเฝ้ามองพวกมันทุกคืนและจินตนาการว่าดวงดาวเหล่านั้นคือเพื่อนของเธอ แม้ว่าไถและทอจะอยู่คนละโลก แต่พวกเขาก็มีความรักในดวงดาวเหมือนกัน และดวงดาวเหล่านั้นก็เป็นเหมือนสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของพวกเขา คืนหนึ่งขณะที่ไถกำลังมองดูดาวอยู่กลางทุ่งนา เขาเห็นดาวดวงหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าดวงอื่นๆ ไถรู้สึกว่าดาวดวงนั้นกำลังพูดกับเขา ดาวดวงนั้นบอกไถว่า ไถเอ๋ยเจ้าเป็นชาวนาผู้ขยันขันแข็งข้าชื่นชมในความขยันของเจ้าและข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว ข้าจะเป็นเพื่อนของเจ้าเสมอ ไถรู้สึกตื้นตันใจที่ดาวดวงนั้นพูดกับเขา เขาตอบกลับไปว่า ขอบคุณท่านข้าดีใจที่ท่านเป็นเพื่อนของข้า ในคืนเดียวกันขณะที่เธอกำลังมองดูดาวอยู่ที่หน้าต่าง เธอเห็นดาวดวงหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าดวงอื่นๆ เธอรู้สึกว่าดาวดวงนั้นกำลังพูดกับเธอ ดาวดวงนั้นบอกเธอว่า ทอเอ๋ยเจ้าเป็นหญิงสาวผู้มีจิตใจงดงาม ข้าชื่นชมในความงดงามของเจ้าและข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว ข้าจะเป็นเพื่อนของเจ้าเสมอ ทอรู้สึกตื้นตันใจที่ดาวดวงนั้นพูดกับเธอ เธอตอบกลับไปว่า ขอบคุณท่านข้าดีใจที่ท่านเป็นเพื่อนของข้า ไถและทอไม่รู้ว่าดาวดวงที่พวกเขาเห็นเป็นดวงเดียวกัน และดาวดวงนั้นก็คือ ดาวคนไถ ดาวคนไถเป็นดาวที่คอยเฝ้าดูแลมนุษย์บนโลก เขาเห็นความดีงามในตัวไถและทอและเขาอยากให้พวกเขามีความสุข ดาวคนไถตัดสินใจที่จะช่วยให้ไถและทอได้พบกัน เขาใช้พลังของเขาเสกให้ไถและทอฝันถึงกัน ในความฝันไถและทอได้พบกันในทุ่งนากว้างใหญ่ พวกเขาพูดคุยกันอย่างถูกคอและรู้สึกผูกพันกันอย่างประหลาด เมื่อตื่นขึ้นมา ไถและทอต่างรู้สึกว่าความฝันนั้นเป็นจริง พวกเขาต่างคิดถึงกันและกัน และอยากจะพบกันอีกครั้ง ดาวคนไถเห็นความปรารถนาของไถและทอ เขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยให้พวกเขาได้พบกันอีกครั้ง ในคืนหนึ่งดาวคนไถเสกให้เกิดพายุใหญ่พายุพัดพาไถไปยังพระราชวังของทอ เมื่อไถมาถึงพระราชวังเขาได้พบกับทอทั้งสองดีใจมากที่ได้พบกันอีกครั้ง พวกเขาพูดคุยกันตลอดทั้งคืนและได้รู้จักกันมากขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นไถและทอตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน พวกเขาจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ในพระราชวัง มีแขกเหรื่อมากมายมาร่วมงานทุกคนต่างร่วมยินดีกับความรักของไถและทอ หลังจากแต่งงาน ไถและทอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขามีลูกด้วยกันหลายคนและลูกๆของพวกเขาก็เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคม ไถและทอไม่เคยลืมดาวคนไถ พวกเขารู้ว่าดาวคนไถคือผู้ที่ทำให้พวกเขาได้พบกันและมีความสุข พวกเขาจึงสอนลูกๆของพวกเขาให้เคารพและขอบคุณดาวคนไถ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีขอบเขต แม้ว่าจะอยู่คนละโลก แต่ถ้าหัวใจตรงกันก็สามารถพบเจอกันได้ และดาวคนไถก็เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความฝัน ที่จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีงามเสมอ ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ